นี้ฝนตกหนักหลายพื้นที่นะครับ อย่างเช่นที่จังหวัดระนองครับพบว่ามีน้ำท่วมหลายจุดสาเหตุหนึ่งมาจากการรุกล้ำลำคลองสาธารณะครับ นี่เป็นภาพมุมสูงพื้นที่เทศบาลเมืองระนองนะครับ หลังจากที่ฝนตกหนักตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้านี้ครับ น้ำท่วมในตัวเมืองเนี่ยหลายจุดด้วยกันทั้งตำบลเขานิเวศ บางนอนปากน้ำแล้วก็ปากน้ำท่าเรือนะครับ จุดที่มีน้ำท่วมหนักอยู่ที่บริเวณถนนสะพานปลาถนนท่าเมืองครับ แล้วก็พื้นที่ริมคลองต่อเนื่องออกทะเล รวมถึงจุดบริการแช่น้ำแร่ร้อนของเทศบาลเมืองระนอง แล้วก็รวมสปาน้ำแร่ร้อนของเอกชน ริมคลองในสวนสาธารณะรักษาวารินนะครับ ก็มีน้ำทะลักขึ้นมาจากคลองหาดส้มแป้น เข้าท่วมจนทำให้ ร้านค้าต่างๆต้องปิดบริการ ชาวบ้านริมถนนสะพานปลาตำบลเขานิเวศบอกว่าหน่วยงานท้องถิ่นและเจ้าท่าไม่ได้ลอกคลองมาหลายปีครับ บางจุดลำคลองสาธารณะถูกรุกล้ำทำให้คลองแคบ แล้วก็ขวางทางน้ำหลังน้ำลดลงจึงอยากให้ทุกหน่วยงานเข้ามาแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ ล่าสุดระดับน้ำลดลงแล้วนะครับ แต่ยังมีฝนตกต่อเนื่อง ต้องเฝ้าระวังไปจนถึงวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ครับ
อีกจุดหนึ่งที่มีคำเตือนให้เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากฝนตกหนักก็คือเชียงใหม่นะคะชาวบ้านและเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบ้านกลวงอำเภอจอมทองกำลังตรวจสอบเครื่องวัดปริมาณน้ำฝนให้พร้อมใช้งานแล้วก็ต้องพร้อมสำหรับการแจ้งเตือนถ้าเกิดฝนตกหนักจนถึงจุดวิกฤตเพราะว่าปีที่ผ่านมาเกิดน้ำป่าในพื้นที่ถึง3ครั้งทำให้ทรัพย์สินพืชผลทางการเกษตรเสียหายเป็นจำนวนมากจึงต้องเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดค่ะ
เรามีระบบการเตือนภัยระบบการเตือนภัยเตือนไอ้ปริมาณน้ำฝนว่าน้ำ ฝนจะเยอะประมาณไหนแล้วก็จะเกิดพื้นที่ที่ไหนเนี่ยอันนี้เรามีระบบป้องกันในการเตือนภัยอยู่แล้ว แล้วก็การเตรียมการเนี่ยเราก็ประสานผู้นำชุมชนหมู่บ้านเพื่อให้ ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำซากนะครับ
ส่วนที่จังหวัดตากค่ะฝนตกหนักทั้งคืนทำให้เสาไฟฟ้าแรงสูงริมถนนสายแม่สอดอุ้มผางอยู่ในเขตหมู่บ้านอุ้มเปี้ยมในตำบลคีรีราชอำเภอพบพระล้มลงมาขวางถนนจนกระทบกับการสัญจรนะคะจังหวัดตากยังแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ใกล้ลำห้วยและพื้นที่สูงให้เฝ้าระวังอันตรายจากดินสไลด์ด้วยค่ะ